สวัสดีค่ะ วันนี้คุณย่าเลิกงานแล้วก็ มาเที่ยวร้านน้องสาว น้องสาวเขาขายของ เป็นอีกอาชีพหนึ่งนะคะที่สวีเดนค่ะ อยากจะแนะนำ มีทุกอย่างเลย ดูสิ มีทุกอย่างมีทั้งเครื่องสำอางเนาะ มีเครื่องสำอางมีอะไรอ่ะ มีของใช้ มีเครื่องสำอางมีของใช้มีทุกอย่างอ่ะ ส่วนมากจะเป็นผลิตภัณฑ์จากเมืองไทยใช่ป่ะ
อ๋อออสเตรเลียก็มีค่ะเพราะว่า
ออสเตรเลีย
ทางยุโรปแล้วก็กับทางเมืองไทย
ทางยุโรปก็มีทางออสเตรเลียก็มีสินค้ามากมายหลายอย่างให้นะคะ ตอนนี้ก็ย้ายออฟฟิศใหม่ยังไม่
แล้วก็เมืองไทย เยอะ ยังไม่เสร็จ
เรียบร้อยเท่าไหร่ก็
ยังรกอยู่
ยังรกนิดหน่อยของก็มาเยอะเลย คือส่วนมากของจะมาทางเรือใช่ไหมน้อง
ไม่ใช่ค่ะทางเครื่องบินค่ะทางเครื่องบินเพราะตอนนี้ยังไม่ได้ทำทางเรือเรายังไม่ได้นี่เท่าไหร่
ทางเครื่องบินทางเครื่องบิน ก็เนี่ยค่ะเป็นอีกอาชีพหนึ่งนะคะที่เป็นอาชีพอิสระเนาะไม่ต้องไปทำงาน เป็นลูกจ้างใครอะไรเงี้ยเป็นอาชีพของตัวเองอะไรเงี้ย ก็ เนี่ยค่ะก็คุณย่าก็มาซื้อปลาร้าวันนี้
แต่ส่วน ปลาร้า
ปลาร้าวันนี้ปลาร้าปลากระดีก็มีนะคะ
ปลาร้าปลากระดี
ปลาร้าปลากระดีมีพวกน้ำพงน้ำพริก มีข้าวด้วยเนาะน้องรถเนาะ
ค่ะมีค่ะ
มีข้าวก็มีนะคะข้าวหอมมะลิแล้วก็ข้าวไรซ์เบอร์รี่ก็มีค่ะนี่หอมมะลิ
แล้วก็มะลิดำ
นี่มาสดๆเลยนะคะไม่ต้องไปซื้อร้าน เวียดนามนะมันเป็นข้าวเก่าไม่รู้กี่ปีกี่ชาติแล้วอะไรเนี่ยเรามาสดๆใหม่ๆแพ็คละอันนี้แพ็คละ1 กิโลกรัมเนาะ
ค่ะหนึ่งกิโล
เนี่ยค่ะ ข้าวหอมมะลิสุรินทร์นะคะเนี่ยอย่างดีเลยค่ะแพ็คมาอย่างดีเลย มีทุกอย่างนะคะแป้งเปิ้งมีส่วนมากก็จะเป็นของใช้ของเมืองไทยเนาะ
เมืองไทยคือเมืองไทยอ่ะค่อนข้างจะเยอะเพราะว่า
ส่วน
ลูกค้าจะสั่งกันค่อนข้างจะเยอะค่ะ
ลูกค้าส่วนมากก็เป็นคนไทยหรือเปล่า
ทั้งไทยทั้งสวีเดนเลยพี่แล้ว ฟิลิปปินส์ก็มีเอเชียก็มี เยอะอยู่
เดี๋ยวจะขึ้นเดี๋ยวจะเขียนชื่อร้านไว้ให้นะคะ ในคลิปเนี่ยค่ะ สนใจก็สั่งกันได้เลยนะคะเนี่ยค่ะเป็นอีกอาชีพหนึ่งที่ น้องสาวเขาทำที่นี่แล้วก็เริ่มต้นจากเล็กๆเนาะตอนนี้ก็ใหญ่โตแล้วนี่
ยังไม่ใหญ่หรอกพี่ต้องอีกพักนึง
ก็โอเคก็ขยับขยายขึ้นมา
ค่อยๆไป
มีออฟฟิศเป็นของตัวเองก็ สุดยอดเลยค่ะ นี่
ต้องจัดอีกเยอะ
ต้องดิ้นรนนะคะต้องสู้ จากที่ไม่เคยก็ต้องเนาะ
ต้องทำอีกเยอะพี่เยอะ
ต้องศึกษาต้องนี่ของมาเป็น
ทั้งสกัดเอยทั้งแบบ ทูทั้งปอมออะไรเงี้ย
ดูซิหน่อยดูซิ
มันค่อนข้างเยอะ
มาเป็นลังๆอย่างเงี้ยค่ะมาทางมาเครื่องบินกี่วันถึงน้องรถ
ประมาณอาทิตย์หนึ่งอะค่ะพี่
อาทิตย์หนึ่ง
สมมุติว่าถ้าออกวันจันทร์ก็คือถัดมา แต่ช่วงนี้จะช้าลงเพราะว่าขนส่งทางเมืองไทยเริ่มมี
มีปัญหาตั้งโควิดเนาะ
ค่ะโควิด
ก็จะช้านิดนึง
ช้านิดนึง
นี่เห็นไหม นี่ทุกอย่างเลยนี่ยานาสิกคืออะไรคะ
นาสิก
แก้อะไรอ่ะ
เกี่ยวกับไอ้นี่ไงคะคนที่แบบว่ามีเลือดกำเดาไหลอะไรเงี้ยพี่
อ่าแล้วไม่เคยได้ยินเลยเว้ยเฮ้ย
หนูก็ไม่ได้ยินหรอกได้ยินจากลูกค้าแหละลูกค้าเขา request
ยานะ ลูกค้าเขาสั่งมาเราก็เอามาใช่ไหม
เอามา <laughs> ใช่
มีวิกมีอะไรให้เด็กด้วยนะคะมีวิกมีน้ำมันมวยมี
มีสิปฐาพี่ส่วนใหญ่จะลูกค้าออเดอร์มา
เข้าไปดูในเว็บไซต์ได้เนาะ
มีเว็บไซต์อะค่ะ
โอ้น้ำพริกก็มีนี่ไง น้ำพริกก็มีนะคะนี่
มีค่ะแต่ว่ายังไม่เสร็จก็คือแบบต้อง repack ใหม่ คือตอนนี้แบบ
นี่ยังไม่ได้จัดของนะคะของมาลงเยอะเลยเนี่ยเห็นไหม
ยังค่ะยัง อันนี้พวกไฟเบอร์ค่ะ
อ๋อ
ไฟเบอร์แล้วก็แบบแถมพวกแก้ว เนี่ย
อ๋อแก้วชงใช่ไหมคะ
ใช่แก้วชงแก้ว shake แต่ว่า
แก้วชงแก้วเช็ค
สามกล่องแล้วก็จะมีพวกไบโอมัชชะพวกอะไรพวกเนี้ยก็คือพวกดีท็อก
ยาย้อมผมอะไรก็มีใช่ไหมคะ
มีค่ะมีหมด
สบู่มี
คือง่ายๆมีหมด
ใครอยากได้อะไรก็คือสั่งได้อะเนาะ
<laughs> สั่งได้ค่ะ
สั่งได้เลยนะคะถ้าเกิดว่านอกเหนือจากที่ร้านมีก็ใครอยากสั่งอะไรจากเมืองไทยก็สั่งจากน้องเขาได้เลย
เพราะว่าทำเกี่ยวกับขนส่งด้วยค่ะก็คือขนส่งจะออกทุกอาทิตย์เลยอะ
อืม อืม อืม
ส่วนใหญ่ลูกค้าก็แบบ จะฝากมาก็คือเหมือนกับเราเป็น transport อีกรอบนึง
เออ
มาลงทุกอาทิตย์
สมมติว่าใครอยากได้อะไรก็คือฝากมาก็ได้ใช่ไหม
ใช่ค่ะเราก็คิดโลละ130โครนตอนนี้ยันสิ้นปี
อ๋อ อ๋อ อ๋อถูกนะ
ใช่ถูกสุดในสวีเดนแล้วตอนนี้
โลละ 130ก็ตกไปเท่าไหร่ ตีเป็นเงินไทยเท่าไหร่100ก็400
ก็ ใช่ค่ะประมาณ400 หรือ500 เพราะว่ามันถูกถูกกว่าไปรษณีย์อ่ะ
400 500 เออใช่ใช่ ก็ถูกนะคะใครสนใจที่ว่าอยากจะสั่งของมาจากเมืองไทยอะไรเงี้ยสั่งได้สั่งผ่าน
มีเว็บไซต์มีเว็บไซต์ของ
เออ
Transport ด้วยค่ะไทย
ค่ะเดี๋ยวลงเว็บไซต์ให้นะคะว่าชื่ออะไรเนาะจะได้ไปเข้าไปดูในอินเทอร์เน็ตได้
แต่ตอนนี้ร้านยังจัดไม่เสร็จมันจะแบบรกๆ
นี่ค่ะ อืม ดูนี่ก็คือปลาร้านะคะแพ็คอย่างดีเลย แพ็คใส่กล่องอย่างดีเลย อืม เนี่ยสดๆค่ะไปซื้อร้านไทยซื้อร้านในเวียดนามมันก็ไม่รู้เอาอะไรมาให้เรากินเนาะ ไม่รู้มาจากไหนอันนี้ของไทยเราแท้ๆเลย
แต่ ใช่ค่ะ
อืม
แล้วคนผลิตเนี่ยก็คือคนอีสานแล้วก็
เนี่ย
คือผลิตแบรนด์ให้โดยตรงอะไรเงี้ยค่ะ
เออใช่
แล้วอีกอย่างหนึ่งคืออันนี้รับประกันเลยว่าแบบอร่อยอะไรเงี้ยค่ะ
เออ อร่อย
อืม
ถ้าเกิดไม่อร่อยเอามาฟาดหน้าแม่ค้าเลยนะคะ
เอามาเอากลับมาคืนไหมคะ <laughs> แต่ยังไม่มีใครนะ
<laughs> อร่อยอร่อยอร่อย
ยังไม่มีใครเอามาคืนนะ
เออ
เพราะว่า
ที่ร้านไทยก็ส่วนมากก็จะเป็น มาจากไหนก็ไม่รู้เนาะไม่รู้ว่ามันเป็นแบบตา
ไม่แน่ใจอะค่ะ
ไม่จะมาจากเวียดนามหรืออะไรก็ไม่รู้
แต่อันนี้คือรับรองเพราะว่าคนผลิตก็คือคนอีสานที่แบบมาทำให้กับทางบริษัท
อืม ใช่ เอออุดหนุนคนไทยเราด้วยกันเนาะ
ใช่ ใช่ใช่
อุดหนุนไทยเราด้วยกันอันนี้ก็มีนะคะนนอะไรนะ
เซรั่ม
น้ำมะพร้าวสกัดเย็นค่ะอันนั้นใช้ดีนะ
ใช่ เนี่ยพินนาราค่ะพี่พินนาราดีนะ
อืม คืออะไร
นี่ค่ะอันนี้หอมมากเลย
แนะนำเลยน้องโรสอันไหนอันไหนดีแนะนำเลยจะได้ลูกค้าจะได้
ไม่ค่ะเพราะว่าอันเนี้ย
<coughs> รู้ว่าคืออะไร
อ่าอันนี้นะ
อืม
คนใช้กันค่อนข้างจะเยอะมากเพราะว่า
มันมะพร้าว
หอมมากเลยแล้วก็เป็นแบบใช้ได้ตั้งแต่
เซรั่มน้ำมันมะพร้าววิตามินอ
ใช่ค่ะตั้งแต่ศีรษะ
ี
<laughs> ทั่วตัว
อ่า
ดีนะหอมด้วย
เนี่ยค่ะ อืม
อืม
นี่ผลิตภัณฑ์นะคะเยอะแยะเลยให้เราเลือก
ใช่พินารา
ให้เราเลือกให้เราเลือกเฟ้น
อันนี้จะเป็นแบบว่า มะพร้าวสกัดเย็นเซรั่มน้ำมันมะพร้าวแบบหอมอะค่ะหอมมากๆอันนี้
อืม อืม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 
รู้สึกว่าที่เมืองไทยเขาก็ดังอยู่นะพินารา
เหรอ
ใช่ใช่
เออ
แล้วตัวนี้ก็คือแบบว่าเวลาจริงๆอยากจะเปิดให้ดูเหมือนกันนะ
อืม เออแพ็กเกจเป็นแบบไหน
ใช่เขาเปิดยากเดี๋ยว <laughs> เดี๋ยวดูไอ้ตัวที่แบบเปิดได้ง่าย
อืม อ่า ซิตราก็มีครีมทาผิว ครีมทาผิวซิตราแป้งตางู
มีหมดเหรอพี่
<laughs> แป้งตางูมี ยาฉีดยุงก็มีนะคะนั่นน่ะ
มีหมดเพราะว่าช่วงหน้าร้อนไงเอามาอะไรเงี้ยเฮ้ยอันนี้เขาแพ็คมาอย่างดีใส่จะเปิดดูข้างใน
เออ ใช่ เออ แบล็กมอ
แต่เนี้ยหอมอืม
เชิญเลยนะคะใครสนใจสินค้าอะไรเชิญ
กด
สั่งได้เลยค่ะ
กดในเว็บได้เลยค่ะเพราะว่า
ค่ะ เดี๋ยวคุณย่าขึ้น
ทำเว็บไซต์ด้วย
ไอ้เว็บไซต์ให้ ข้างหน้า อืม
ส่วนมากก็คือลูกค้าจะแบบ สั่งแล้วก็คือเราก็แบบลงเว็บอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
เพราะว่าในเว็บมันก็จะมีทั้งพวกเครื่องประดับเนาะแล้วก็มีทอง
เออเครื่องประดับก็มีใช่ไหม
มีทอง
เออทองก็มีนะคะทองใครสนใจทองตอนนี้ซื้อสะสมไว้ก็ดีนะคะทอง
ทองอะไรเงี้ย ทองของเมืองไทย ก็คือเราก็มีมาหมดอะเพราะว่าบางทีแบบ
อืม ทองก็มี
อืมก็คือไม้จิ้มฟันยังเรือรบ
เออเขาท่าเขาท่าเข้าไปดูได้นะคะในเว็บไซต์ของน้องเขา
แต่ตอนนี้ยัง
อืม
แบบ ยังทำไม่เสร็จดีอะค่ะเพราะว่าอีกพักหนึ่งอะ
อืม ค่อยๆเป็นค่อยๆไปเนาะ
อืม
ก็เป็นอีกอาชีพหนึ่งนะคะที่
ใช่ใช่
ต้องสู้ดิ้นรนที่เมืองนอกค่ะ เป็นสิ่ง เป็นอาชีพหนึ่งที่ภูมิใจเนาะ
มัน อาชีพของเราเองอะพี่ใช่ก็ลาออกมาก็เพื่อทำสิ่งเนี้ย
ของเราเองใช่ใช่ เออ เออเมื่อก่อนน้องรบทำอะไรนะคะ
เรามี พยาบาลค่ะบริษัทพยาบาลใช่
พยาบาลเออ เมื่อก่อนน้องรบก็เป็นพยาบาลนะคะแล้วก็คือมันเหนื่อยเนาะ
อืมเหนื่อยพี่เช้ากะเช้ากะเย็นกะค่ำกลางคืนดึก
มันเหนื่อยแล้วก็ไม่ใช่ เออ อันนี้เราก็มาทำของเราเองดีกว่าเป็น
อืม
เราอยากทำดึกดื่นเที่ยงคืนหรืออยากตื่นสายตอนไหนเราก็ทำได้อะไรเงี้ยแต่ส่วนมากก็ไม่ได้มีเวลาเนาะยุ่งใช่ไหม <laughs> ลูกค้า
อืม ใช่ ถามว่ามีเวลาไหม มันมีนะคะพี่เพราะว่า
เออ
เราจะทำตอนไหนก็ได้อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเรามีเวลาให้ลูกมากขึ้นไงครอบครัวลูก
เอกสารอีกเนาะ อืม อืมเออใช่ใช่อ๋อใช่ใช่
แล้วเราสามารถที่จะแบบว่าถ้าเราอยากจะหยุดตอนไหนก็คือเราก็หยุดได้อะไรเงี้ยมันเป็นอาชีพอิสระของเราอะ
เออเออเออ อิสระใช่
แต่ว่ามันจะค่อนข้างเยอะเรื่องเอกสาร
อืม เอกสารแล้วก็พวกภาษีอะไรเงี้ยเนาะ
แล้วก็ราชการ ภาษีเพราะว่า
ต้องให้ถูกต้องใช่ไหมคะ
ใช่แล้วอย่างหนึ่งคือการทำพวกเนี้ยคือแบบมันจะพลาดไม่ได้
อืม เออ ใช่ใช่พลาดก็เข้าตัว
อืมแล้วขนส่งมันก็ไม่ใช่ว่าแบบจะทำได้ง่ายๆมันค่อนข้างจะยากอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม เออเออ เออใช่ใช่
เพราะมันต้องติดต่อ
เรียนรู้เนาะต้องเรียนรู้ต้องเก่งภาษา
ใช่ ก็เริ่มต้นจากแบบ
อืม
เริ่มต้นจากศูนย์จริงๆนะ
ใช่ใช่
ศูนย์จริงๆกว่าเราจะแบบทำได้เลย
น้ำพริกก็มีนะคะนี่ นี่น้ำพริก
แต่อันนั้นคือแบบว่าให้
น้ำพริก
<laughs> เพราะว่าแพ็คขายนี่คือจะแบบอีกอย่างอะไรเงี้ย
ปลาร้า สั่งได้เลยนะคะ สดๆใหม่ๆจากเมืองไทยเราเลยนะคะมาจากเครื่องมา ขึ้นเครื่องมาเลย
ใช่ก็มาทุกอาทิตย์อะค่ะ
มาทุกอาทิตย์ของเข้าทุกอาทิตย์ค่ะ
ทุกอาทิตย์
อืม
ก็
สั่งได้เลยค่ะ
มีลูกค้าฝากมาก็เยอะส่วนใหญ่ก็ลูกค้าฝากแล้วก็
ก็ อืม อืมถ้าลูกค้าฝากก็คือคิดเป็นกิโลไปใช่ไหมคะอืมอืม
ลูกค้าสั่ง ใช่ค่ะ 130ก็คือ 130ตอนเนี้ยยันสิ้นปี
โอเค อ่าอืมอืม
ก็คือถูกที่สุดในสวีเดนละ
อ่าใช่ใช่ โอเคค่ะก็เป็นอีกอาชีพหนึ่งนะคะที่อยากจะแนะนำค่ะ อยู่ที่สวีเดนค่ะขอบคุณมากๆคุณย่าก็หิวไอ้นี่เนาะ
วันนี้ก็คุณค่ะ
หิวห่อหมกหมกเห็ด คุณย่าจะทำหมกเห็ดนะคะหมกหม้อ คุณย่าก็จะมีหน่อไม้เนาะ หน่อไม้ แล้วก็จะใส่เห็ดที่คุณย่าไปเก็บมา แล้วก็จะมี ตำหอมแดงใส่ไปหอมแดงค่ะใส่เยอะๆ <laughs> มันจะได้ มีรสหวานเนาะหอมแดง แล้วคุณย่าก็จะใส่น้ำยานางนะคะมีญาติน้ำยานาง น้ำยานางนี้คุณย่าเอา ใบยานางมาจากเมืองไทยนะคุณย่าก็มาตำแล้วก็ กรองเอาแต่น้ำแล้วก็ใส่ช่องฟรีซเอาไว้เวลาจะอยากจะกินแกงหน่อไม้หรือว่าอยากจะกินอะไรที่ ต้องใช้แกงหงแกงเห็ดอะไรเงี้ยค่ะคุณย่าก็จะเอามา ออกมาจากช่องฟรีซแล้วก็เอามา ให้มันละลายนะคะแล้วก็เอามาใช้ในการ ทำกับข้าวนะคะแล้วก็คุณย่าก็จะมี พริกแกงเผ็ดนะคะ พริกแกงเผ็ดใส่ลงไป แล้วก็คุณย่าก็จะมี ตะไคร้ใบมะกรูดแล้วก็ใส่ มีข่าอยู่หน่อยนึงก็ใส่ลงไปจะได้สมุนไพรเยอะๆ หมกสมุนไพรนะคะ สูตรคุณย่าเองง่ายๆง่ายๆง่ายๆสบายสบายสไตล์คุณย่านะคะ ทำแบบง่ายๆ ใส่ลงไปเลย ใส่เครื่องลงไป แล้วก็คุณย่าก็จะใส่ คุณย่าก็จะตำไอ้นี้นะคะ ตำมาข้าวเหนียวแช่ ข้าวเหนียวแช่เอาไว้แล้วก็ เอามาตำนะคะ ข้าวเหนียวแช่เอาไว้เอามาตำ ให้ละเอียด เพื่อว่าจะให้ ห่อหมกเรา มีความเข้มข้นนะคะ แล้วก็คุณย่าก็จะใส่กะทิไปหน่อยนึงนะคะ วันนี้ก็มีกะทิหากะทิสดไม่ได้แล้วก็ใช้กะทิ กล่องแล้วกันนะคะ ใส่ไปนิดนึงค่ะ นี่ค่ะ ย่าก็จะใส่ข้าว ที่ตำเอาไว้นะคะ จะทำให้น้ำ ห่อหมกเราข้น เนี่ยค่ะ แล้วก็คนคนให้แล้วก็ปรุงเครื่องนะคะ ปรุงเครื่องตามใจชอบแล้วแต่เราจะชอบแบบไหนนะคะ หรือบางคนจะใส่น้ำปลาร้าหน่อยก็ได้ค่ะ ก็จะมีรสชาติ นัวนะคะ ถ้าเกิดก็ใส่น้ำปลาร้านะคะ แล้วคุณย่าก็จะเอา มันไม่มีใบตองอะเนาะคุณย่าก็จะเอาหมกหม้อไปเลยเอา มาเคี่ยวให้สุกค่ะ แล้วคุณย่าก็จะใส่มีคุณย่ามี ใบแมงลัก แล้วก็ ต้นหอมก็จะใส่ลงไปทีหลังนะคะ ก็มาดูตอนสุดท้ายนะคะ ลืมไปอีกอย่างหนึ่งนะคะ คุณย่าใส่ไข่ไปด้วย2 ลูกนะคะ จะได้นัวๆเนาะจะได้ข้นๆเนาะ นี่นะคะ แล้วก็คุณย่าก็จะเอาไป ตั้งไฟค่ะ ค่ะคุณย่าก็ตั้งไฟแล้วก็ เดือดได้ที่แล้วนะคะ ปรุงเครื่องเรียบร้อยแล้วได้รสตามใจชอบแล้ว แล้วก็คุณย่าก็จะใส่ ใบแมงลัก แมงลักสดๆจากสวนคุณย่าเองนะคะ แล้วก็ต้นหอมลงไปค่ะ ก็เป็นอันเสร็จพิธีนะคะ ใส่ไปเลย ง่ายๆสไตล์คุณย่าค่ะ หอมๆค่ะ ใบแมงลักหอมๆค่ะ ใส่ไปเยอะๆจะได้หอมๆ ก็ง่ายๆนะคะวันนี้ หมกหม้อสมุนไพร ใส่เห็ดสูตรคุณย่าแล้วก็จะมี อันนี้เป็น มังสวิรัตินะคะ ผัดใส่กับ หอมหัวใหญ่ค่ะ ก็คุณปู่กับคุณย่าก็ จะกินง่ายๆแบบนี้กันนะคะ ก็เป็นอันเสร็จพิธีนะคะหมกหม้อสมุนไพรใส่เห็ดสูตรคุณย่าหน่อไม้ใส่เห็ดนะคะ ก็ ไปกินกันเลยค่ะ เนี่ยค่ะ เสร็จแล้วค่ะ หมกหม้อ สูตรสมุนไพรของคุณย่านะคะ ก็ง่ายๆนะคะคุณย่ากับคุณปู่ก็กินง่ายๆกินแบบง่ายๆกัน มาชิมกันดูนะคะว่าอร่อยไหม ไม่มี ใบตองห่อก็ หมกหม้อไปเลยค่ะสบายๆ แก้ขัดนะคะ แก้ขัดไปได้ ก็อร่อยนะคะ สมุนไพรเยอะๆใส่สมุนไพรเยอะๆ หอมใบแมงลัก ชีวิตเมืองนอก <laughs> กินอะไรแบบสบายๆนะคะ <laughs> กินง่ายๆอยู่ง่ายๆ วันนี้เลิกงานแต่วันเลยมีเวลาทำกับข้าว เลิกงานบ่าย 3:30 แล้วก็ไปหาน้องโรสมา ไปหาน้องโรสที่น้องที่เขา ส่งนำเข้าสินค้าจากเมืองไทยจาก นำเข้า สินค้ามาขายนะคะ ไปอุดหนุนสินค้าน้องเขา
Well,
ก็ ต่างแดนนะคะ อยู่ มากมายหลายอาชีพเนาะบางคนก็ทำอาหารขาย บางคนก็ อย่างคุณย่าก็ อยู่โรงเรียนอนุบาลทำงานอยู่โรงเรียนอนุบาล ค่ะก็ มากมายหลายอาชีพนะคะ อยู่ที่เมืองนอก บางคนก็ เก่งเรื่องทำอาหาร ก็ทำอาหารขายใช่ไหมคะ บางคนก็ ทำความสะอาดอะไรเงี้ยค่ะ อร่อยไหมคุณปู่
อืม อร่อยมากๆ
อร่อยมากๆ ก็ ต่อสู้ดิ้นรนกันไปนะคะ หลากหลายอาชีพ ขอเพียงแต่ว่า ขยัน อย่างงอมืองอเท้าเนาะ อยู่เมืองนอกอะ ถ้ามีงานทำอะไม่ว่างานอะไรก็แล้วแต่ ดีทั้งนั้นค่ะ ช่วยเหลือตัวเอง ยืนได้ด้วยขาตัวเอง เป็นดีที่สุด เพราะว่าค่าครองชีพมันสูงมากๆที่นี่ ต้องพยายามดิ้นรนหางานให้ได้ ถ้ามีงานก็สบายแล้วค่ะ อยู่ได้แบบสบายๆ อร่อยค่ะ อร่อย หมกหม้อ ลองไปทำกินดูนะคะ ไม่จำเป็นต้องใช้ใบตองอะค่ะ แต่ว่าถ้ารสชาติก็ ถ้าห่อใบตองแล้วไปนึ่งอะไรเงี้ย มันก็จะ หอมใบตองเนาะ แต่อันนี้ก็คือแก้ขัดไปก่อน ก็ใช้ได้เหมือนกันค่ะ อร่อย เจริญอาหาร <laughs> มากมายหลายอาชีพนะคะ เพื่อนคุณย่าก็มีมากมายหลายอาชีพ บางคนก็ ทำอาหารอยู่ที่โรงแรม ทำอาหารอยู่ เป็นกุ๊กอยู่ในร้านอาหารอะไรประมาณนี้ค่ะ มีหลากหลายอาชีพ แล้วแต่ใครถนัดแบบไหนนะคะ มีงานก็ มีเงินจับจ่ายใช้สอยเนาะ อยากจะทำอะไรอยากจะ ซื้ออะไรแล้วก็ สามารถซื้อได้ด้วยตัวเราเอง ก็สบาย อยู่บ้านเฉยๆก็รำคาญน่าเบื่อ ไปทำงานก็แป๊บๆเดี๋ยวก็หมดวันหมดวัน ได้เงินได้ทองก็ เก็บหอมรอมริบ ซื้อโน่นซื้อนี่นะคะ เวลาแก่ตัวไป จะได้ไม่ลำบากนะคะ คุณย่าก็ บางส่วนคุณย่าก็เก็บไปเมืองไทยไปทำโน่นทำนี่เมืองไทย ปลูกต้นไม้ปลูก ผลไม้ ทำสวนอยู่ที่เมืองไทย เอาไว้เวลา เราไป พักเมืองไทยเราก็ได้มีอาหารเป็นของเราเอง อร่อย ก็คุณย่าขอตัวไปกินข้าวก่อนนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าค่อยเจอกันใหม่ ย่าก็ไม่ค่อยได้ลงคลิปบ่อยๆตอนนี้เพราะว่าย่าทำงานกลับบ้านก็เหนื่อย เหนื่อยแล้วก็ ไม่ได้ บางทีก็หลับไปเลยอะไรเงี้ยค่ะ เลยไม่ค่อยได้ลงคลิปเท่าไหร่ ก็ว่างเมื่อไหร่ก็คุณย่าก็ จะพยายามลงเรื่อยๆให้ดูนะคะ ก็คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะคะ ขอบคุณนะคะที่เข้ามาให้กำลังใจ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ <laughs> ช่องเล็กๆช่องน้อยๆของคุณย่า ขอบคุณนะคะลาไปด้วยหมกหน่อไม้สมุนไพรสูตรคุณย่าค่ะ สวัสดีค่ะ